Goedemorgen, schatje. <coughs> Wil je koffie?
Nee, ik heb niet.
Heb nog, oké. สวัสดีค่ะ แดดออกอุ่นๆ มีแฮง มีแฮงค่ะ อยู่นำมันหลังกระจกเบิ่งแฟนเบิ่ง <laughs> ยิ้มว่าเอยเอ็ดตะเลย ซื้อแว่นตา มันเหลี่ยมตาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันอากาศดีเด้อค่ะเด้อ นั่งจิ้งเบิ่งจักหน่อย สุดยอดเนาะค่ะ มา กินกาแฟกับไอ้ Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่ คือเพื่อนๆ ค่ะ มีแต่ความโชคดีค่ะ ทุกบ้านเลย ผู้เริ่มมีเวลาก็มา กาแฟดำมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ วันอากาศดี แดดออกอุ่นๆ มีแฮงขนาดค่ะ ฮ่า หอมกลิ่นกาแฟ ชื่นใจ ชื่นใจ มาเด้อ เอ็ดไปหมดเด้อค่ะ เอ้ยก็ได้ อันใดที่มันสบายใจ มันเฮ็ดตัวเองนั้นสดชื่นก็ทำเนาะค่ะเนาะ ฟ้าวเอ็ดฟ้าวทำค่ะ ถ้าว่าทำบ่ได้แล้วมันสิเป็นอีกแบบหนึ่ง มันอันนั้นมันก็ว่ากันอีกที นึกว่ามื้อนี้ฝนนั้นลงปอยๆ แฟนเข้าไปเบิ่งของกรมอุตุ บ่ เพิ่นว่าอากาศดีนะมื้อนี้ว่า ประมาณ 4-5 มื้อต่อไปนี้สิเป็นอากาศดี ก็ประมาณ 20 21 22 องศาเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันก็เริ่มลดลงแล้วเนาะค่ะเนาะ มันบ่แม่นอากาศร้อนแล้ว มื้อนี้ก็กินกาแฟจักหน่อยก็ไปเรือกันค่ะ ไปเฮ็ดงานต่อ ไปเฮ็ดงานต่อสิ ตอนบ่ายๆ พั้นน่ะไปอันหาหมู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเชิญมาไปกินข้าวนำ <coughs> โทษหลายๆ จ้ะ การดื่มกาแฟนี่ก็เป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ประจำวันนะคะ สำหรับเอื้อย Tutaphafan นั่งเบิ่งบรรยากาศข้างนอก ยิ่งตอนนี้แดดออกเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้บาน น้ำหมอกลงตอนกลางคืน สดชื่นนะคะ เหลียวเบิ่งนำสวน ลมพัดเบาๆ ซะ กินกาแฟดำหอมๆ อุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ ความสุขประจำวันค่ะ หมดไปแล้วค่ะ อีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่ คือเพื่อนๆ มีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาทักทายเอื้อย มานั่งจิบกาแฟนำคู่มื้อกะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ